สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel เนาะครับ สวัสดีผู้เข้ามาเบิ่งคลิปสุคนเนาะครับ มื้อนี้หนุ่มออฟฟิศนะครับ สิพามาสำรวจครับพี่น้อง หลังจากที่อ่าได้ยินว่าน้ำซีนะครับ เริ่มล้นนะครับ ล้นตลิ่งนะครับ ล้นตลิ่งทะลักเข้ามาท่วมบุงลิงแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ อ่า บุงลิงนะนะครับ อ่าสำหรับบุงลิงนี่ก็คือวนอุทยานโกสัมพีเนาะนะครับ อ่า อยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ใกล้ๆบ้านหนุ่มออฟฟิศนี่แหละครับ อ่า น้ำชีก็สิอยู่ฝั่งที่ครับฝั่งตะเวนออกเนาะพี่น้อง อ่า แม่น้ำชีครับสิอยู่ติดกับบุงเลยครับ อ่า นี่บุงลิงเนาะนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมเข้ามาในบุงครับพี่น้อง ลิงก็ขึ้นมา ขึ้นมาเทิงเทิงเทิงโคกครับ เข้ามาในเมืองครับ อ่า อันนี้เป็น อ่า องค์พระพุทธมิ่งเมืองโกสุมเนาะนะครับ อันนี้วัดกลางโกสุม อันนี้ในเมืองครับ ข้างหน้านี่คือเมืองโกสุมครับ ลิงก็น้ำท่วมครับก็เข้าไปพากันเข้าไปในเมืองเนาะนะครับ เพราะว่าปกตินี่ก็เพิ่นก็สิอยู่ในบุงนี่แหละครับ แล้วก็ก็สิมีนักท่องเที่ยวเนาะนะครับ มักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวชมอ่าลิงอ่าเบิ่งบุงเบิ่งธรรมชาตินะครับ เป็นอุทยานธรรมชาติเนาะนะครับ ก็ตอนนี้ก็น้ำท่วม เพิ่นก็งด งดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปครับ ก็คือปิดเลยครับพี่น้องอ่าลิงเพิ่นก็บ่มีแนวกินครับข้างในเพิ่นก็ออกมาจากในบุงครับ ออกมาจากในบุงก็พุ่นล่ะครับ เข้าไปในเมืองครับพี่น้อง ตอนนี้ลิงเข้าไปในเมืองเต็มครับนี่เออปกติเพิ่นเพิ่นสิบ่ค่อยขึ้นมาเดะนะครับ อ่า เพิ่นสิบ่ค่อยขึ้นมาเนาะนะครับ อ่า เพิ่นก็บ่อยากให้อาหารข้างนอกเนาะนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็งดให้อาหารนะครับ อันนี้ก็เพิ่นก็ อันนี้เป็นลิง ลิงแสมนะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะนะครับ ขอโทษเด้อคันให้ข้อมูลบ่ถูกเนาะนะครับ เป็น อ่า ลิงแสมสีทองหรือจั่งนี้นะครับ อืม อ่า ข้างในก็สิเป็นหม้องหม้องหม้องท่องเที่ยวเนาะครับ สมัย อ่า แต่บ่ทันน้ำท่วมเนาะนะครับ อันนี้ท่วมเข้ามาในในบุงเบิดเลยครับ อ่า นี่นะครับ ท่วมเข้ามาในบุงนะครับ ท่วมเข้ามาเบิดนะครับ อ่า เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิพาย่างเบิ่งครับว่าน้ำชีอยู่โซนใดเนาะ นี่ครับท่วมไปเบิดครับ บุงเพิ่นก็กว้างเข้าไปข้างในเนาะนะครับ อ่า ลิงก็พากัน ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทาง ทางในเมืองเนาะนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นมาเต็มเลยพี่น้อง เพราะว่าน้ำท่วมหม้องอยู่เพิ่นครับ ข้างในน้ำท่วมเบิดครับนี่ครับพี่น้อง แต่เหลือโตนเนาะนะครับ อ่า หนุ่มออฟฟิศสิพาย่างเบิ่งครับ ท่วมเข้ามา อันนี้ก็เป็นรูปปั้น รูปปั้นหุ่นลิงเนาะนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของบุ่งลิงเนาะนะครับ นะครับ ลิงเพิ่นก็ นี่ครับ <laughs> ก็ บ่ย้านคนเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็คุ้นคนเนาะนะครับ ก็ปกติก็นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวประจำอยู่แล้ว เนี่ยครับพี่น้องท่วมเบิดครับ ท่วมขึ้นมา เออ เนี่ยครับพี่น้อง ข้างในครับ เพิ่นก็ เข้าไปในเมืองครับบัดนี้ เพราะว่าปกติเพิ่นก็อยู่ตรงนี้เนาะนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง ขึ้นมา เต็มอยู่ครับ ขึ้นมาเต็มเลยครับ อ่า เหลือโตนเนาะ นะครับ นี่ครับพี่น้องท่วมขึ้นมาเบิดครับ เป็นหม้องเพิ่นเคยอยู่ครับหม้องเพิ่น หม้องเคยอยู่เคยหาอยู่หากินนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิขี่รถเข้าไปข้างในเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็สิซื้ออาหารมานะครับก็สิมีหม้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นสำหรับ ขายอาหารให้ให้นักท่องเที่ยวอยู่นะครับก็สิให้อาหาร ลิงนะครับบางบางคนเพิ่นก็ซื้อมาจากในตลาดเนาะ นะครับซื้อมาจากในตลาดแล้วก็มาให้ ให้อาหารนะครับแต่ว่าเพิ่นให้ให้ ให้ในเฉพาะในบุ่งเนาะนะครับเพิ่นบ่ให้ให้ข้างนอกเพราะว่า เดี๋ยวลิงเดี๋ยวลิงจะยาม <laughs> นะครับนี่ท่วมมาเบิดข้างหน้านี่คือแม่น้ำชีครับพี่น้อง แม่น้ำชีครับ เนี่ยครับท่วมขึ้นมาเบิดเลยครับพี่น้อง อันนี้น้ำน้ำน้ำขึ้นมาหลายครับพี่น้อง เพิ่งขึ้นมาได้ประมาณ อ่า สามสี่มื้อนี่แหละครับ สามสี่มื้อนะครับ น้ำหลายแฮง นี่ครับโอ้หนุ่มออฟฟิศพา ไปย่างเบิ่งนะครับเนี่ยครับ ท่วมเบิดครับพี่น้อง น้ำชีอันนี้ถ้าถ้าปีนี้ ล้นข้าม ข้ามบุ่งไปทางบ้านของหนุ่มออฟฟิศได้นี่เนาะนะครับ จะเป็นปีที่สามที่น้ำท่วมต่อเนื่องเด้พี่น้อง เพราะว่าปี หกสี่หกห้านี่ท่วม ท่วมมาแล้วครับสองปีต่อเนื่อง อันนี้ปีหกหกนี่คันน้ำล้นไปได้อีก นะครับก็สิท่วมเป็นปีที่สามต่อเนื่อง นี่ครับ ชาวบ้านก็พากันมา หาเล่นน้ำตึกจริงๆอ่ะหม้องนี้มันเป็น แม่น้ำชีนะครับเลิกเติบเนาะนะครับ อันตรายเนาะนะครับ อันนี้เป็นคุ้งน้ำนะครับ อ่าทางทางเลยไปนี่จากนี้ไปก็สิเป็น อ่าวัดใต้เนาะที่ผมนะครับที่หนุ่มออฟฟิศพา มามาเบิ่งรอบก่อนนะครับที่พามาสำรวจน้ำรอบก่อน รอบก่อนนี่น้ำบ่หลายปานนี้พี่น้อง มื้อมามื้อนี้เนี่ยน้ำขึ้นหลายแรงครับ ตอนมารอบก่อนนี่น้ำบ่ทันได้เข้าในบุ่งเดะครับ น้ำบ่ทันได้เข้าในบุ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เข้า เข้าหลายแล้วนะครับ อ่าปีกายนี่หม้องถนนหม้องที่หนุ่มออฟฟิศยืนนี่ หม้องนี้น้ำท่วมเบิดเดะครับ ปีนี้น้ำบ่ทันได้ฮอดระดับเก่าแต่ว่า ก็เข้าในบุ่งแล้วเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้หนุ่มออฟฟิศสิพามา สำรวจเนาะนะครับเบิ่ง อ่าลิงเนาะนะครับน้ำท่วมบุ่งลิงนะครับลิงก็พากัน อพยพ <laughs> นะครับหนีน้ำ นะครับขึ้นมาอยู่ข้างบนเนาะนะครับ เข้าไปในเมืองแหน่นะครับมันก็แต่ว่าก็ไปในเมืองก็บ่ดีหรอกเนาะครับไปก็ไปรบกวนชาวบ้านชาวเมืองเนาะนะครับหา อ่ากินอันนั้นนี้ของของชาวบ้านจั่งซี้นะครับก็ก็เป็นการรบกวนชาวบ้าน เนาะนะครับก็ ก็ถือว่าเป็น อ่าธรรมชาติเนาะนะครับอันนี้ก็ อ่าเราห้ามบ่ได้นะครับธรรมชาติเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศ อ่าคลิปหน้าหนุ่มออฟฟิศสิพาไปไสนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะนะครับที่เข้ามาเบิ่ง ให้กำลังใจหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ